สินค้าใหม่นะครับ รถ benz สองมอเตอร์สองแบตเตอรี่นะครับโช้คสปริงสี่ล้อนะครับ เปิดประตูได้นะครับ เปิดประตูได้นะครับ แล้วก็ประตูสูงนะครับโอบน้อง โอบน้องได้สองที่นั่งนะครับ benz สวยเหมือนจริงครับ แบตเตอรี่นะครับ พร้อมรีโมทบังคับนะครับ รุ่นนี้โช้คสปริงสี่ล้อนะครับ โช้คสปริงนะครับ นะครับโช้คสปริงสี่ล้อนะครับ โช้คสปริงอยู่ด้านล่างนะครับ เลยนะครับจากปุ่ม start นะครับ เสียงสตาร์ทดุดันนะครับ ไฟกระพริบสวยงามนะครับ ปุ่มเบรกนะครับ ไฟท้ายสวยงามครับ แต่ โอเคนะครับไปปุ่มเบาเสียงได้ด้วยนะครับ สายต่อ เอ็ม พี สาม นะครับ ช่องต่อ เอ็ม พี สาม นะครับ เสียบแล้วจะตัดเพลงนะครับ แล้วก็ต่อด้วยเครื่องเล่น เอ็ม พี สาม Player นะครับ ครับสำหรับน้องขับเองนะครับ มี ปุ่ม manual นะครับ แล้วก็รีโมทคอนโทรลนะครับ แล้วก็มี High Speed กับ Low Speed นะครับ ปุ่มเดินหน้าและถอยหลังนะครับ เริ่มจากการขับเองนะครับ เหยียบคันเร่งนะครับ เข้าเกียร์เดินหน้าก่อนนะครับ รถเดินหน้านะครับ แล้วก็ถอยหลังได้นะครับ เข้าเกียร์ถอยหลัง นะครับ สามารถใช้รีโมทบังคับได้นะครับ กดปุ่มเป็นระบบ รีโมทคอนโทรลก่อนนะครับ ครับ บังคับเดินหน้าถอยหลังนะครับ เลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวาได้ครับ ครับเป็นรุ่นใหม่นะครับ จะมีตัวเลขบอกระดับแบตเตอรี่นะครับ สิบสองจุดสอง คือบอกระดับแบตเตอรี่นะครับ สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เมื่อแบตเตอรี่หมดนะครับ อันนี้คืออุปกรณ์ชาร์จนะครับหม้อแปลงเสียบไฟบ้านนะครับ แล้วก็มาเสียบชาร์จที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ ครับ สามารถเสียบชาร์จได้เลยนะครับ เป็นรถ benz นะครับ สวยงามมาก